ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ห้องประชุมองค์การเภสัชกรรม นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม รับมอบน้ำเกลือขนาด หนึ่งพัน ซีซี จำนวน สามหมื่น ขวด อุปกรณ์ชุด ไอ วี เซต จำนวน หกหมื่น ชุด และน้ำยาฟอกเลือดจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสอง แกลลอน จากนายยงเกียรติ เกียรติเสริมสกุล ผู้แทนมูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย โดยมีผู้บริหารขององค์การเภสัชกรรม และอาสาสมัครจากมูลนิธิเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบครั้งนี้ด้วย
ดั้งเดิมอยู่แล้วว่าอยากจะช่วยเหลือทำอะไรที่สามารถช่วยเหลือให้กับประชาชนคนไทยเราได้บ้าง พอดีคุณหมอวิทิตกล่าวกล่าวถึงเรื่องขาดน้ำน้ำเกลือนะฮะน้ำเกลือในล็อตที่จะส่งที่ที่จะต้องการนี้ ทางมูลนิธิฉือจี้จะขออนุญาต มอบให้ ให้กับประชาชนชาวไทยโดยไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้น
เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ที่เรา มาช่วยกันในวินาทีนี้นะครับ ซึ่งก็ทางองค์การเภสัชกรรมเนี่ยนะครับ ก็ประสานกับศุลกากรประสานกับทุกฝ่ายนะครับ เพื่อให้การเข้ามานั้นราบรื่นนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดนี้เนี่ยครับเรามอบให้มูลนิธิโรคไต ก็ในโอกาสนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับน้ำเกลือที่ได้รับมอบในครั้งนี้ องค์การเภสัชกรรมจะนำไปส่งมอบให้แก่มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตต่อไป
องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิต ผลิตยาคุณภาพ